อันนี้นะครับขบวน 424 นะครับ กำลังเข้าสถานีลำชีนะครับ เข้าในรางที่ ในทางที่ 3 นะครับ เพราะว่าจะมี หลีกขบวน 141 ด้วยนะครับ ตามเวลาขบวน 424 เนี่ยจะเข้าสถานีลำชีในรางที่ 2 นะครับ แต่วันนี้นะครับ เข้าในรางที่ 3 นะเพราะว่ามี รถหลีกนะครับกสข 1011 นะฮะรถดีเซลรางที่เก่าที่สุดในการรถไฟ นะครับนำขบวน 424 วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเช็คเวลากันว่าขบวน 424 จะ จอดหยุดนิ่งที่สถานีลำชีเวลาเท่าไหร่นะครับกสข 1011 นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะดูก็แบบ ไม่ได้กระหึ่มมากนะเสียงเบรกดังกว่าเสียงเครื่องยนต์อีก นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้นะขบวน 424 นะครับ จอดแล้วนะฮะที่สถานีลำชี นะครับมาดูเวลากันนะครับ 7:11 น.กว่าๆนะฮะ1 นาทีนะฮะเร็วด้วยนะฮะเร็วกว่าเวลานาทีหนึ่งแต่ว่า นาฬิกาผมเนี่ยมัน 12นะฮะ นาฬิกาผมมัน 12 พอดีน่าจะนาฬิกาดิจิตอลที่สถานีช้าๆไปนาทีหนึ่ง นั่นหมายความว่ารถ ขบวนที่ 424 เนี่ย นะฮะวิ่งตรงเวลานะครับตามเวลาเป๊ะๆนะฮะไม่คลาดเคลื่อนเลย นี่คือ รถดีเซลรางที่เก่าที่สุดในการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ วิ่งตรงเวลานะฮะ ตรงแบบเป๊ะๆเลยนะฮะ 7:12 น.เดี๋ยวรอหลีกขบวนที่ 141 ตอนเนี้ยนะครับกำลังเข้าแล้วทีนี้รถก็จะช้าประมาณ3 นาที 4 นาที แต่ไม่เป็นไรนะฮะ สำหรับผมแล้วรถ รุ่นนี้ แรงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งได้ตามเวลาแน่นอน นะฮะ ถึงโคราช น่าจะตรงเวลาแน่นอนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมต้องรับภารกิจต่อนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ